สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า skin ฟรีคีร่าภูตดอกไม้นะครับรู้สึกว่า skin นี้ของคีร่าเป็นยังไงวันนี้ทีม C มีคำตอบนะสำหรับวิธีการทำกิจกรรมก็จะง่ายทุกคนจะเป็นรูปแบบของการนะครับระบายสีนี่นะครับฝั่งขวาคือสีทั้งหมดที่เราต้องระบายนะครับสมมติฝั่งด้านล่างเนี่ยสมมติคุณระบายถึงจำนวนที่กำหนดคุณจะได้ของรางวัลตามหมุดเลยนะครับสมมติคุณระบายครบ66 ครั้งเนี่ยคุณจะได้เป็น skin ของคีร่าไปเนี่ยนะครับส่วนวิธีการระบายแต่ละครั้งเนี่ยคุณต้องทำภารกิจนะครับเนี่ยฝั่งขวาก็กดไปที่ ตัวบวกนะจะมีบอกว่าภารกิจอะไรบ้างนะครับก็วิธีการลงสีก็จะง่ายทุกคนเนี่ยกดไปที่นี้แล้วกดลงสีได้เลย ไหนวะ ต้องลากนี่โอเคลงสีหนึ่งครั้งใช้15 อันนะครับผม ง่ายๆได้ใจความนะครับโอเคสำหรับรูปแบบของกิจกรรมประมาณนี้ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า skin ของคีร่าเป็นยังไงเนี่ยครับโอเคก็วันนี้จะรีวิว เนี่ย skin เช่าโอเค เปิดเลย นี่ GM ส่งมาให้แล้วนะครับจริงๆผมจะทำกิจกรรมร้านค้าพเนจรเมื่อคืนนะแต่ว่า กิจกรรมมันไม่ขึ้นอีกแล้วนะไม่เข้าใจ ทุกรอบเลยอ่ะต้องเช็คดีๆแล้วครับผมคีร่า ซึ่งคีร่าเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ นักแข่งเล่นบ่อยมากนะ skin เป็นระดับ limited สีเขียวอ้าฮ่าฮ่า กูจะ lose skin เป็นระดับ limited สีเขียวทุกคนผมว่าเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์ skin อะไรที่สุดท้ายขึ้นหน้าปกอย่างดีเป็น skin ฟรีซะงั้นนะครับจะ lose เลยล่ะ นะครับก็ โอ้ท้องร้อง คือว่าไม่ได้นะเพราะว่า skin มันเป็น skin ฟรีนะแล้วก็โมเดลเนี่ยโอ้โห โมเดลนี้ก็เอาจริงนะ มันแตกต่างจากปกติไงวะเนี่ย ฮะนี่เป็นเอฟเฟกต์ธรรมดาทุกคนสีชมพู skill หนึ่ง skill สอง ulti โอ้โห ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะฮะ แล้วพอผมไม่อัดคลิปนี้ตั้งนานไม่มา ทุกคนประมาณนี้เลยสำหรับเอฟเฟกต์ skill ต่างๆนะเต็ม 10 ทุกคนได้เท่าไหร่ก็สามารถพูดกันได้สำหรับ skin นี้ของคีร่าเนี่ยผมให้อยู่ที่ ประมาณสัก 3 เต็ม 10 แล้วกันนะสำหรับ skin นี้ของคีร่าถึงจะเป็น skin แจกฟรีก็ตาม แต่ว่า เป็น skin แจกฟรีที่ มันคล้ายเดิมมากเลยนะทุกคนแต่ว่านะครับคุณไม่ต้องเสียใจนะคุณทำกิจกรรมนี้เพื่อรับ skin นี้ของคีร่าใช่ปะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเป็น skin ระดับ limited นะสามารถใช้ในกิจกรรมพวกอัปเกรด skin ได้นะไม่ต้องกลัวนะผมซึ่ง skin limited สีเขียวโดยปกติแล้วจะสามารถอัพเป็น skin legend หรือว่า skin limited สีส้มได้นั่นเองนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสได้นะครับไม่ต้องซีเรียส ซึ่งในกิจกรรมอัปเกรด skin เนี่ยมันสามารถตอนแรกเนี่ยมันเหมือนจะแจกเรา1 skin ฟรีๆมันจะแจกเหรียญเงินของเราฟรีๆนะครับก็คือเหมือนจะแจกเหรียญเงินประมาณ 25 อันเสร็จปุ๊บให้เราใส่ตังค์เพิ่มประมาณ 50ถึง75 คูปองจะได้ skin legend 1 skin แล้วนะครับแล้วถามว่า skin legend skin ไหน ก็ตอนแรกผมใช้ skin เนี่ยแหละไปแลก skin นี้มานะครับไหนวะเนี่ย skin นี้มา Water Dancer นะครับ legend เนี่ยด้วยเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเป็นซื้อไปเล่นกิจกรรมมานะไม่เกี่ยวกันนะครับผม ดู skin heroic สีเขียวโคตรเยอะคีล่า GM คิดอะไรอยู่วะ skin สีเขียวมันเยอะมากนะทุกคนเอาดีดูดิ limited สีเขียวนี่ก็ limited นี่ก็ heroic นี่ก็ heroic กูจะ lose นะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็คลิปนี้ลงทีหลังนะครับผม เอ้ย skin ใหม่ของเฟนิกซ์เหรอ ตามมาพูดดอกไม้ แล้วคือดูเขาโปรโมททั้งในนี้ทั้งหน้าหลักแต่ว่าไม่มีครับผมไม่มีสักอัน <laughs> skin effect skin ไม่มีสักอันนั่นเองนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับ skin ในวันนี้นะสำหรับอ่านคอมเมนต์ก็อ่านอีกคอมเมนต์หนึ่งละกันนะครับต่อไปเดี๋ยวจะไปรีวิว skin ใหม่ของ เฮเลนนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอาไปลองเพราะว่าเป็นกิจกรรมของ RV ก็เลยทำแยกไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเราถ้าใครดูคลิปจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า 68สำหรับคลิปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ เจอกันนะผมบ๊ายบายตอนนี้ลิ้นหายดีแล้ว